ว่าจะหายหน้าหายตาไปเพราะโควิดเหมือนกันเป็นไงบ้างกับช่วงนี้
ก็หาอะไรทำแปลกๆใหม่ๆครับผม
อืม
ที่ไม่ให้แฟนๆแบบคิดถึงมากครับ
อ่า
เราก็ คือปกติคนจะเรียกร้องออกมาไลฟ์
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราออกมาไลฟ์เล่นกีตาร์บ่อยๆอ่ะน่าเบื่อผมก็เลย
อ่า
อ่าไปเล่นเกมที่มันสามารถ ให้แฟนคลับเห็นได้ด้วยแล้วเราเล่นร้องเพลงไปด้วยครับผม
เล่นด้วย
เออ
เขาก็ชอบ happy ครับผมเหมือนมามอบความสุขให้เขาในช่วงที่แบบสถานการณ์ตึงเครียดเนาะ
เอ อ เออ อื
ครับผม
คือเราเราชอบเล่นเกมอยู่แล้วหรือว่าเราตั้งใจเล่นเพื่อแฟนคลับอะ
ม
อ่าผมเห็นว่าถ้าเป็นเกมแบบเนี้ย แบบที่ผมเล่นอ่ะแฟนๆน่าจะชอบครับผมก็เลยอ่าลองดูก็ก็ปกติก็น่าจะชอบจริงๆอ่ะก็มาทุกวันครับ
เออ
ก็คือแฟนคลับแบบว่าเอ้ยหายหน้าหายตาเรียกร้องก็เราก็ entertain สักหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับก็เล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างตัวเกมเองก็แบบสร้างสีสันเนาะเป็นอีกหนึ่งตัวละครเป็นอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับผม ใช่คือมันเป็น character อีกเหมือนอีก character หนึ่งในในโลกโลกหนึ่งเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตในนั้นครับผม
อืม
อือหืออืม
อยาก
เอาคุณได้ก่อน
ต้องก่อน
อ่ะ
<laughs> ต้องมาก่อนได้
ไม่เห็นเห็นช่วงนี้เอาจริงๆถ้าไปส่องในไอจีแฟนๆจะเข้าไปทักเราว่ามันดูผอมลงซูบลงหรือยังไง
โหไม่ ไม่นะครับผมก็ทานเยอะเหมือนเดิมครับผมเพราะว่า ช่วงโควิดอะเนาะมันเป็นเราหาความสุขจากอะไรไม่ได้นอกจากการการกินนะครับ
เออ
อยู่ห้องก็ต้องแบบสั่งเอ๊ะเราจะกินอะไรที่มันแบบ เออดูพิเศษที่เราไม่ได้ออกไปกินตอนที่แบบช่วงปกติอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืมแล้วก็สั่งอะไรดีๆกิน
แปลว่าไม่ได้ไม่น้ำหนักไม่ได้ลงใช่ไหมไม่ได้ชั่ง
อ่าผมว่าเท่าเดิมครับ
อืม ยังคงคอนเซ็ปต์บาสเด็กอ้วน
เหมือนเดิมครับ
ยัง
ไม่ไม่มีเปลี่ยนครับ
เออ
แต่ความแซ่บก็เพิ่มขึ้นเนาะ
ไม่มีเหมือนกันครับ
เออ
ความแซ่บก็ไม่มีครับรออีกสักสองสามปีแล้วกันครับเดี๋ยวจะพยายามแซ่บให้ครับ
ทำไมเออทำไมให้รอนานจังเลยบาสหลายคนเออ
รอไปก่อนตอนนี้เด็กอยู่
หรือว่ากำลังฟิตอยู่เหรอหรือยังไงต้องรอ
คือไม่ได้พยายามฟิตอยู่แต่เราคิดว่าในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบกำลังโตได้อยู่เปล่า
อ่า
ได้ได้
<laughs> ก็ก็ก็คิดว่าเรายังมีเวลาอีกหลายปียังไม่ต้องรีบแซบเรายังน่ารักให้แม่แม่ได้ชื่นชมกันดีกว่าแล้วเราบางทีเราค่อยออกมาแซบบางครั้งอ่าถ้าแซบบ่อยๆอ่ะเบื่อครับความน่ารักเนี่ยอยู่ได้นานกว่า
ส่วนใหญ่แม่แม่เขาชอบเราแบบไหนมีแบบเรียกร้อง
ใช่เขาชอบเราน่ารักไง
อ๋อแบบนี้
ใช่จะเป็นลูกเงี้ยเขาก็ชอบอะไรเงี้ย
ตะมุตะมิไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เป็นเป็นตัวเองครับผม
อืม
เริ่มเริ่มกลับมาทำงานแล้ว
ครับ
ต้องเคาะสนิมไหมฮะหยุดยืนไปนาน
เคาะครับผมตื่นเต้นมากเลยแค่แค่ถ่ายรูปผมยังแอคไม่ถูกเลยตอนเนี้ยว่าต้องทำยังไงแล้วคือมันลืมไปหมดแล้วแต่ว่า
ๆเออ เออ เออ
เชื่อว่าผมก็กลับมาไวครับผมทำได้อยู่แล้วครับ
อืม อืมอย่างเรื่องงานพงงานเพลงเหรอบาสยังไงคืออย่างนี้เราคือเรา
อ่ายัง
plan ว่าจะทำอยู่ก่อนหน้านี้ก่อน
ยังมียังมีครับยังมีอยู่ยังมีอยู่คือ แล้วก็มีเพลงวงที่ผมทำเองไง
อ่า
คือวงที่ทำเองคือมันค่อนข้างจะตึงเครียดเพราะเพราะเราทำเองแบบ process ทุกอย่างด้วยตัวเองครับผมมันมันยากมากๆครับผม
อ่า
เห็นว่าตอนนี้ชอบเป็นแนวเพลงแนวร็อกด้วยใช่
อืม
เออ
ไหมคะ
คือผมฟังเยอะมากครับบลูแจ๊สร็อกคือฟังทุกทุกแนวครับผม
อืมหาคอนเซ็ปต์เจอหรือยังครับเราจะเออ
อ่าหลักๆใจก็ไปร็อกแหละครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันดูไม่ไม่ล้าสมัยเกินไป
อืม อืม
ยากอยู่ครับ
อืม
ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลัง
ใช่ครับนี่โละแล้วโละอีกโละแล้วโละอีก ก็ยากอยู่ครับแต่ว่ายังไงก็เป็นงานที่ตั้งใจมากๆก็อยากให้รอติดตามครับผมแล้วก็ยังมีหนังอีกหนังที่รอรอ
อืม ใช่ยังไม่ได้ใช่อ่า
ใช่รอฉายในโรง
คือถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมแบบหมด
ถ่ายแล้วครับถ่ายเสร็จแล้วครับ
อืม
อันนี้คือเราอยากอยากดูผลงานของตัวเองแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
เขาตัดแล้วเหรอ
อยากรอดูผลงานของตัวเองแล้วใช่ไหม
อยากรอดูแล้วครับผมอยากอยากให้ทุกคนมาดูพร้อมๆกันด้วยครับอืม
มาจากเรื่องงานเพลงที่มีอุปสรรคอยู่เราคุยกับใครในการที่แบบเออจะต้องเป็นแบบไหนอะไรไงปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ย
หมายหมายถึงอะไรนะครับ
เรื่องงานเรื่องงาน
งานงานเพลง
เรื่องงานเพลง
เรื่องงานเพลง
ที่เราบอกว่าเออยังยังยังไม่ยังไม่สะดุดสักทียังไม่ได้สักที
จริงๆเราเจอรุ่นพี่ในวงการเนี้ยครับแล้วก็ขอคำปรึกษาเขา
อืม
ทุกคนนะครับอืมเพราะว่าเขามีประสบการณ์นะครับ
อ่า อืม
เราก็ได้มาหลายมุมครับผมแต่ก็มันมันก็ยังไม่เข้ามุมตัวเองครับ
อ่า อ่า
แต่ถ้าจะออกซิงเกิลจริงๆ ใจก็อยากมาแนวร็อกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับทำเป็นวงเลยครับเป็นวงล็อกครับใช่ครับมีมีมือเบสมีมือกีตาร์มีมือกลองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำเป็นวงเลย อ่านี่คือเพิ่มไม่หมดแล้วทุกคนในวงมีแล้วสมาชิกในวง
อ่า เหลือเหลือกีตาร์โซโล่ครับผมแต่ว่าก็ก็ยังหาอยู่ครับ
เออ อืม
เออเป็นกลุ่มเพื่อนๆกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆเป็นกลุ่มเพื่อนๆกันเอง
อืม
มันหามันหาอ่าคนยาก
อืม
เพราะว่าคนที่แบบเข้ากับเราได้ทั้งหมดที่แบบคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ attitude เดียวกันมันมันยากครับผม
อืม อืม
ใช่ครับ
มีชื่อวงหรือยัง
ชื่อวงยังไม่บอกครับ
อ่า
จะบอก แต่แน่นอนก็คือการันตีมีแน่นอนสำหรับวงเรา
อ่ะก็ต้องมีชื่อวงครับ
เออ
แต่ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ฟังแน่นอนใช่ไหมบาส
<laughs> อ่าได้ฟังแน่นอนครับผมผมพยายามทำให้ดีที่สุดครับผมใช้เวลาหน่อยครับ
คิดว่าแฟนๆจะเซอร์ไพรส์ไหมเพราะด้วยความที่ลุคเรามันเป็นหวาน
อืม
ไม่ล็อกเนาะ
หวานไง
เออหวานหวานไง
เอาจริงๆว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมชอบเพลงร็อกร้องเพลงร็อกอะไรเงี้ยครับคือมันก็ไม่ค่อยเข้ากับหน้าเท่าไหร่ครับแต่ว่า แต่ผมรู้สึกว่าไอ้วงเนี้ยผมทำในสิ่งที่ผมชอบครับผมอืมอยากทำในสิ่งที่ชอบสักครั้งหนึ่ง
อืม
คือเราอยู่ในวงการมันจะมีหลายอย่างที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ว่ารอบนี้คืออ่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากลองแล้วก็ชอบด้วยครับ อยากมี feel อย่างนั้น
เหมือนเราเองก็อยากสลัดภาพความเป็นบาสเด็กๆออกไปเหมือนกัน
ที่แบบ ไม่อยากสลัดนะครับผมก็ผมก็เป็นบาสซนๆก็ได้อะ
เออเออ
กูเป็นล็อกที่ซนๆก็ได้มันเป็น
เออร็อกร็อกน่ารักน่ารัก
ล็อกสมัยใหม่ไม่เห็นต้องดุเลยมันมันก็น่ารักก็ได้ใช่
อ่า
หวานหวานไปเห็นว่ามีธุรกิจนิดนึงค่ะเห็นกำลังไปได้ดีเลย
เออ
อ่าเกมรูมใช่ไหมครับ
ธุรกิจเสื้อ ครับ
ครับก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็การตอบรับที่ดีให้กับเกมรูมแอดดินนะครับผม เพราะว่าทุกคนให้การสนับสนุนดีมากครับ
รายได้ถือว่าดีเลย
ก็ โอเคครับผม
เปิดทีมาก็หมดตลอดเลยอะไรยังไงคะต้องเพิ่มรอบไหม
อืม ก็ จริงๆแล้วผมว่า ผมเป็นมันเป็นลายที่ผมตั้งใจลายทุกลายผมเป็นคนคิดเอง
เออ
แล้วก็แบบโครงเองหมดเลย
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมตั้งใจอ่ะจะทำให้ทุกคนชอบอยู่แล้วครับ
คอลเลคชันใหม่
ใกล้แล้วครับ เพราะตอนนี้อ่าปล่อยรูปมาให้เห็นแล้วนะครับผมไปดูได้ในเกมหนุ่มแอดดิตนะครับผม
ขออัปเดตนิดนึงครับเห็นบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้อะไรเลยเพราะว่ามันเชียงใหม่มันโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็
ทั้งแม่ทั้งน้อง
ก็เป็นห่วงครับผม แต่ก็ทุกคนก็ต้องเนาะมันต้องมันต้องแบบมันต้องทำอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องทำมันรอไม่ได้ครับแต่ก็บอกว่าดูแลตัวเองให้ดีครับผม
เออเราได้อัปเดตอะไรไหม
ซึ่งแม่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วครับผมแม่ work from home กันอย่างเดียวครับ
ถามไถ่พูดคุยเออยังไงบ้างแม่ว่ายังไงบ้าง
โอ้ก็คุยกันตลอดแม่ก็ไม่ค่อยออกไปไหน ผมก็ไม่ค่อยให้ออกไปหรอกครับ เพราะว่าก็ไม่อยากให้แม่ไปติดอะครับผม
มีโอกาสได้เจอกับแม่บ้างไหมว่า
ไม่ไม่ได้เจอเลยครับ
อืมกี่เดือนแล้วบาสเนี่ย
โอ้จำจำไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
แสดงว่ามันนานมาก
แล้วมานานมา
อ่ะแต่แต่แต่ยังเจออยู่ครับเพราะผมกลับไปทำธุระที่เชียงใหม่ก่อนที่จะเคาน์เตอร์ครับผม
อ๋อ
เออ
ใช่เรากลับมาก่อนครับ
อืม
ใช่เพราะผมต้องไปทำธุระ
อันนี้เราอยู่แบบว่าแม่กับน้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเอออยู่ในที่พื้นที่เสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ครับ
บ้านเราไม่ได้อยู่ใน
อืม
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับ
ก็ยังวางใจได้
ก็ยังวางใจได้ครับผมยังยังโล่งอกไปหนึ่งเปาะครับผม
มีมีแฟนไปไหมเนี่ยกลับบ้าน
โอเคนะ
อ๋อยังไม่มีครับจะเปิดกล้องอยู่แล้ว <laughs> ก็ต้องทำงานที่เรารักให้ให้ดีที่สุดก่อนตอนนี้ครับ
โอเคนะ
ครับ